สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่
เพื่อนรีแอค
และตอนนี้เราก็ยังอยู่กับคอนเทนต์ของ
บิวกิ้น
และก็พี่พี่ เอาเป็นว่าคอนเทนต์นี้ก็ยังมีอุ่มอิ่มอยู่นะคะ ยังอยู่กับเรา คอนเทนต์นี้คือคอนเทนต์ของการย้อนสรุปแปลรัก part 1ภายใน 10 นาทีของ Billkin แล้วก็พีพีค่ะ คอนเทนต์ที่ลูกฉันแบบใส่เสื้อน่ารักมากเลยอะไป
<laughs> กูเกลียดการจิบปากจิบคอ
ไอเต้า ไอเต้าพี
เต้าเต๋
มึงน่ารักอ่ะ
ก็คือ พีพีใส่สร้อยชาแนลค่ะเบสเส้นใหม่ไม่รู้ว่าใช่หรือไม่กูบอกแล้วว่ากูเดาไปก่อนว่าใช่ไม่รู้ว่าชาแนลอันไหนน้องใส่ชาแนลชิ้นไหนกูเดาเลยว่าชิ้นนั้นใช่ใส่มา10ชิ้นกูก็เดา10ชิ้นรับรองกูเดาไม่ผิดเพราะว่ากูเดาทุกอันว่าคือของที่อยู่ในถุงใบนั้นโอเคไปดูถึงแม้ว่าเราจะแบบเพิ่งดู
อ่ะ ตามนั้น
part 1ย้อนหลังไปจบอะนะแต่ว่าก็อยากได้ยินแบบปากเล็กๆของลูกอ้าปากเล่าให้เราฟัง
อื้อหือ
ว้าว กูเป็นอาการหนักโอ้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมพีพีนะครับ รับบทเป็นโอเอ๋วนะครับ
ได้ยินใช่
ผม Billkin ครับ รับบทเป็นเต๋ครับ
ครับผมก็วันนี้พวกเราสองคนนะครับก็จะมา recap แบบเร็วๆสำหรับ
โอ้ยกางเกงลูกกูสั้นมากแล้วแบบไขว่ห้าง
ซีรีส์แปลรักฉันด้วยใจเธอ part 1นะครับ IToldSunsetAboutYou เพื่อเตรียมความพร้อมให้ทุกคนนะครับ ไปสู่ซีรีส์แปลรักฉันด้วยใจเธอ part 2 นะครับ IPromisedYouTheMoon ใครที่พร้อมแล้วนะครับ
ก็คือหน้าสดทั้งคู่อะมึงตอน เนี้ย
ก็เริ่มเลย
มา เรื่องเนี่ยมันก็จะเริ่มมาที่ซีนของเต๋ที่กำลังสอบรับตรงอยู่ที่คณะนิเทศของมหาวิทยาลัยนานาศาสตร์นะครับผมที่กรุงเทพอะไรเงี้ยกำลังแสดงบทหยงเจี้ยนซึ่งจริงๆเป็นบทที่เหมือนชื่นชอบแล้วก็เหมือนเป็น inspiration ของเขามาตลอดครูคุมสอบนะเขาถามว่าทำไมถึงอยากเป็นนักแสดงมันเลยทำให้ตัวเต๋เองเนี่ยนึกย้อนไปถึงโอเอ๋วก็คือเหมือนเป็นเพื่อนกันตั้งแต่สมัยเด็กอะไรเงี้ยครับเต๋เนี่ย
สดมากลูก แต่เขาว่างน้องโซล่ากับลูน่าสลับกันนะ
อืม
ชัดเจนว่าจริงๆเต๋อยากเป็นนักแสดงแล้วเหมือนโอเอ๋วก็เป็นคนที่คอย support เต๋มาตลอดอะไรเงี้ยปัญหาเนี่ยมันเกิดขึ้นโดยที่วันหนึ่งอ่ะครูเหมือนมอบให้โอเอ๋วเนี่ยได้เล่นบทหยงเจี้ยนเต๋ก็เหมือนช่วยโอเอ๋วตลอด support เพื่อนคนนี้ที่คิดว่าเขาไม่ได้มีความฝันอยากเป็นนักแสดงมาตลอดอะไรเงี้ยวันหนึ่งโอเอ๋วเดินกลับมาแล้วก็บอกว่า
คิดถึงภูผากับโนเบลอ่ะ
อยากเป็นนักแสดง
จริงๆโอเอ๋วอยากเป็นนักแสดงใช่เพราะโอเอ๋วเป็นนักแสดงจริงๆมันทำให้ตัวเต๋เนี่ยรู้สึกเหมื
อืมน่ารักเนาะ โคตรเหมือนอะเล่นโคตรเหมือนแบบบิวกินพีพีอะ
อนเราโดนหักหลังคิดว่าเขาอ่ะ ไม่ยอมมาบอกเรา
ภูผากับโนเบลอะ
อืม
ว่าเขาเหมือนอยากเป็นนักแสดงแล้วเหมือนปกปิดเรื่องนี้กับเราอะไรเงี้
ตอนเล่นเป็นเด็กอะ
เหมือนจริง
ยแล้วเหมือน มันเลยเป็นจุดเริ่มต้นของปัญหา
ดูดิเฮีย
อืม
ที่ทำให้จริงๆเต๋และโอเอ๋วเหมือนไม่คุยกันเลยนับแต่นั้นอะไรเงี้ยครับจนเต๋ก็
แต่ภูผาคือแบบ energy ตัวจริงก็คือเหมือนพีพีสัตว์
ย้ายโรงเรียนไปอยู่โรงเรียนประจำจังหวัด
แล้วก็หลังจากนั้นก็ได้กลับมาเจออีกทีที่ตอนม.6 ในตอนแรกที่เจอกันก็เหมือนทั้งคู่อาจจะไม่ชอบขี้หน้ากัน พอเห็นว่าตอนนี้เรามีความฝันเดียวกันแล้วเขาก็เลยเกิดการแข่งขันกันขึ้น
โอ้มึงยิ้มอะไรอะ
เต๋ก็จะแบบแสดงท่าทีแบบ
น่ารักอ่ะ
กดดันโอเอ๋วหรือว่าแบบพูดจาไม่ดีใส่โอเอ๋ว
มึงเอาเวลามานั่งจับผิดกูเนี่ยไปตั้งใจ
โอ้ยกูอยาก
เนี่ย
เรียนดีกว่าไหม
จนเหมือนช่วงที่ตอนที่สอบเสร็จแล้วสำหรับม.นาฏศาสตร์เหมือนโอเอ๋วอะ
แบบปากเขาไวอะมึง
อืม
ติดเป็นสำรองอันดับหนึ่งแต่ว่าเต๋อะสอบติดแล้ว
นิสัย
ทำให้เหมือนเต๋รู้สึกผิดอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่า
แล้วว่า
โอ
เหมือนจริงๆผ้มว่ามันยังมีความผูกพันอยู่แหละตั้ง่แต่ตอนเด็กที่เหมือนก็เป็นเพื่อนรักกันแบบอยู่กันมาตลอดอะไรเงี้ยเลยรู้สึกว่าขอเสนอตัวเข้าไปติวภาษาจีนให้
ยน่ารักจังเลยลูกแม พีพีใส่เครื่องประดับเก่งมาก
หลังจากที่ความสัมพันธ์ของโอเอ๋วกับเต๋เนี่ยค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆโอเอ๋วเนี่ยครับก็จะไปติวหนังสือที่บ้าน
เร็วจริงมา EP 2แล้วมึง
รีแคปรีแคป
เต๋ทุกวันเลยพอไปติวด้วยกันทุกวันแบบเยอะขึ้นเยอะขึ้นทำให้ความสัมพันธ์ของคู่เนี่ยพัฒนามากขึ้นก็กลับมา
อ๋อ
จ้า
เชื่อใจกันมากขึ้นแล้วก็กลับมาสนิทกันมากขึ้นแต่ว่า
ไอ้บ้าเอ้ย
ตัวเต๋เองเนี่ยเขาก็จะรู้สึกว่า
อย่าเคลียร์ขากัน
เขาอะอยากเป็นคนสำคัญของโอเอ๋วมากๆซึ่งความรู้สึกเหล่านี้นะครับมันก็ทำให้ตัวเต๋เองเนี่ยรู้สึกแบบห่วงโอเอ๋วมากกว่าเพื่อนปกติทั่วไปทำให้เต๋ก็จะมีความแบบงี่เง่าใส่โอเอ๋วบ้าง
อย่า
โอ้ยน้องเขาหันมายิ้มอะไรขนาดนั้นน่ะ
มีความแบบอยากเจออยากอยู่ใกล้บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่
คุณพุทธิพงษ์อ่ะ
จนพอความสัมพันธ์ของทั้งคู่มันแบบพัฒนาขึ้นเรื่อยๆจนรู้สึกเชื่อใจกันมากๆแล้วอย่างเงี้ยครับตัวโอเอ๋วเอง
มองเก่งเนาะ มอง
อืม
อ่ะก็เลยตัดสินใจบอก
เก่งตลอด
อันนี้เล่าให้กันฟังหรือเล่าให้เราฟัง
ความลับ ที่แบบไม่เคยบอกใครมาก่อนเลยให้เต๋ฟัง
กูชอบไอ้บาสอะ
โอ้ย
บาสก็คือเพื่อนสนิทในกลุ่มตัวเต๋เองอ่ะก็พยายามช่วย support โอเอ๋ว
โอ้ยน่ารักจังลูก
จนมาถึงจุดที่ตัวโอเอ๋วเองเนี่ยก็เหมือนมาคุยกับเต๋ว่าเฮ้ยอยากจะขอแบ่งเวลาที่ติวหนังสือกับตัวเต๋ไปติวกับบาสเหมือนเต๋ก็
กูอยากมีเงินอะ เราซื้อเวลาให้ Billkin ไปนอนอะ
มีความรู้สึกเหมือนไม่ค่อยชอบไม่ค่อยพอใจอะไรเงี้ยแต่เหมือนกับว่าก็ตอบตกลงไปพอโอเอ๋วได้
สงสารนะฮะ
นี่
ไปติวกับบาสตัวเต๋เองอ่ะมันเกิดความรู้สึกว้าวุ่นแบบสับสนไม่พอใจโดยที่เหมือนจริงๆไม่รู้ว่าสาเหตุมันคืออะไรอะไรเงี้ยครับตัวโอเอ๋วก็จะงงว่าเฮ้ยแบบจริงๆตัวเต๋เป็นอะไรอะไรเงี้ยมันเลยมีปัญหากันอะไรเงี้ยสุดท้ายเหมือน
แต่ก็รออยู่ดีครับลูกครับ
พอผ่านไปตัวเต๋เองก็ไปง้อโอเอ๋วที่ท่าเรือ
อืม
ท่าเรือ
ที่รีสอร์ทไปรอบนเรือแล้วก็ง้อแล้วเหมือน
กางเกงทีคือมันสั้น
คุยกันแล้วก็ปรับ
เนี่ย
ถึงขนาดแบบ
ความเข้าใจกันว่าเฮ้ยแบบเต๋ก็จะมีการแชร์ว่าเต๋เองก็จะหวงหรือว่า
ซับในกระเป๋าออก
ก็ใช้
มีความรู้สึกไม่ชอบอะไรเงี้ยโดยที่เหมือน
มาเลย
กลิ่นมะพร้าวเหมือนเดิมนะ
ไม่รู้ตัวว่าเพราะอะไรอะไรเงี้ยก็เลยดีกันแล้วก็เหมือนก็มีการแบบเล่นแบบผลักนั่นผลักนี่แบบจับถึงเนื้อถึงตัวกันอะไรเงี้ยจนสุดท้ายเหมือนกับว่าตัวโอเอ๋วเนี่ยมาจบที่เหมือนกับว่ามาซุกตรงอกของเต๋ทำให้เต๋เหมือนกับว่าได้กลิ่นของหัวโอเอ๋วอะไรเงี้ยเป็นกลิ่นมะพร้าว
อื มอย่าดมหัวกัน
ทำไมเขาเล่าตรงนี้แล้วกูขำวะ
ที่โอเอ๋วใช้ประจำแต่เหมือนเต๋เองเป็นคนไม่ชอบมะพร้าวมาตลอดแต่วันนั้นเหมือนกับว่ากลิ่นมะพร้าวเนี่ย
ได้กลิ่นบนหัวของโอเอล โอเอ๋ว
มันกลับให้ความรู้สึกที่ต่างไป
อย่าดมหัวกัน
เพื่อนอะไร
ทั้งตัวเต๋เองแล้วก็ตัวโอเอ๋วเนี่ยรู้สึกสับสนว่าความรู้สึกใจเต้นนั้นอ่ะมันเกิดขึ้นจากอะไรต่อมามัน
ดมหัวแล้วบอกหอม
เข้าเพลงเฉย
ก็จะมีเหตุการณ์ที่เพื่อนๆแก๊งหมูเราอยู่หลกอย่างเงี้ยครับอยากไปติวหนังสือที่รีสอร์ทของโอเอ๋ว
ว้า แว่นกันแดดลูกกูมาจากไหนเนี่ย
ซึ่งตอนนั้น
ที่บนหัวเนี่ย
นะตอนที่ไปรีสอร์ทอย่างเงี้ย
เออมาจากไหน
มันอยู่ตั้งแต่แรกไหมหรือมันเพิ่งมา
ตัวเต๋เองก็ยังคุยกับตาลอยู่ซึ่งมันก็ทำให้เกิด
กูไม่รู้
ไม่เห็นนะ
ความรู้สึกสับสนกับตัวโอเอ๋วตัวโอเอ๋วเองก็เลยแสดงออกในการที่ว่าไปแบบใกล้ชิดกับบาสมากขึ้นแต่ว่าก็ยังคอยสังเกตพฤติกรรมของ
ไม่ทันสังเกต
อุ้ยมึงซีนนี้ไม่ไหวเลยอ่ะคาบเลยอ่ะ
เต๋แล้วก็ดูเต๋อยู่ห่างๆด้วยซึ่งหลังจากนั้นโอเอ๋วเนี่ยก็ได้บอกกับเต๋ว่า
กูไม่ไหว กูไม่ไหวด้วย
ตัวบาสอะชวนไปเที่ยวกันสองคนแต่ว่าตัวโอเอ๋วเองอะไม่ได้มีความรู้สึกใจเต้นเหมือนเมื่อก่อนแล้วเพราะว่าความรู้สึกนั้นอะเขามีให้เต๋ไปแล้วซึ่งตัวเต๋เองก็ยังย้ำว่าก็ไม่ได้มีความ
โอ้ย
โอ้ย
รู้สึกอะไรมากกว่านี้แค่รู้สึกว่า
กูว่ามึงรู้นะ
อยากกลับมาสนิทกัน
เหมือนพอหลังจากนั้นเต๋เองก็จะกลับมาที่บ้านอะไรเงี้ยกับความรู้สึกที่มันเหมือนสับสนว้าวุ่นกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นอะไรเงี้ยก็เลยออกจากบ้านไปที่หาดส่วนตัวแล้วก็ไปเจอโอเอ๋
มึงไม่รู้หรอกูว่ามึงรู้นะ
หาส่วนตัว
วพอดีโดยที่จริงๆไม่ได้นัดกันมันเหมือนเป็น magic moment นะครับแล้วเหมือนตัวเต๋เองก็ยังจมอยู่กับความรู้สึกที่เหมือนกับว่ายังสับสนหรือไม่รู้ว่ามันคืออะไรอะไรเงี้ยแล้วตัวโอเอ๋วเองก็จะเดินเข้ามานะแล้วเหมือนก็พูดว่าแบบถ้าเกิดว่ามันไม่มีคำตอบ
แต่ไม่ออก
ก็ไม่ต้องไปหาคำตอบมันก็ได้อะไรเงี้ยแล้วก็
โอ้ย
ไปเที่ยวในเมืองภูเก็ตด้วยกันมีที่หนึ่งที่ไปก็คือศาลเจ้าแสงธรรมก็คือเหมือนทั้งสองคนเนี่ยเข้าไปแล้วก็
อีโบจดอะไรอ่ะ
ไปบนกันว่า
จะระบายพูด
ถ้าเกิดว่าโอเอ๋วสอบติดแล้วก็ได้เรียนคณะนิเทศศาสตร์ด้วยกันอะไรเงี้ยทั้งสองคนคือจะวิ่งตั้งแต่หน้าบ้านของเต๋เนี่ยไปถึงแหลมพรหมเทพให้ทันก่อนพระอาทิตย์ตกดินอะไรเงี้ยวันนั้นน่ะเต๋กับโอเอ๋วก็คือซ้อมวิ่งไปที่แหลมพรหมเทพกะว่าจะให้ทันพระอาทิตย์ตกดินแต่ว่าไม่ทันก็เลยเหมือนมานั่งคุยกันแล้วตัวเต๋ก็
อย่าลืม ชุดลูกกูคือแบบพร้อมแบบพร้อมทำคอนเทนต์ถ่ายรูปมาก ชุด Billkin คือแบบ
เหมือนร้องเพลง
คือแมนแมนมากอะมึงแบบชิวๆออกจากบ้านอะ
มันคือเพลงที่เป็นเพลงประกอบในเรื่องเนาะ
ใช่เป็นเพลงประกอบ
ของหยงเจี้ยน
ใช่แล้วเหมือนตัวโอเอ๋วก็ถามว่าเฮ้ยจริงๆแล้วมันแปลว่าอะไรอะไรเงี้ยเต๋ก็เลยบอกว่าเฮ้ย้
โอ ยตาย
ถ้างั้นโอเอ๋วร้องสิเดี๋ยวตัวเต๋จะแปลให้เพลงมันจะพูดถึงความแบบไม่ว่ามันจะมีความยากอะไรมีอุปสรรคอะไรฉันจะแบบเหมือนกับว่าฝ่ามันไปเพื่อที่จะรักเธออะไรเงี้ยมันเลยเหมือนกับว่าพอโอเอ๋ว
อืม อืม
ร้องเพลงเต๋แปลมันเลยเหมือนกับว่าเราแบบเหมือนบอกความหมายนี้กับเขาไปด้วยอะไรเงี้ย
ขนลุกอ่ะ
เราก็เลยชวนกันทำช่อง YouTube
แม่น้ำนับหมื่นลี้
เสื้อตัวเนี้ยไปอยู่ใน part 2ด้วยนะมึง
ก็ไม่อาจกีดกันฉันได้
หลังจากเหตุการณ์ตรงแหลมพรหมเทพใช่ไหมครับตัวเต๋กับโอเอ๋วเนี่ยก็ได้กลับมาดูหยงเจี้ยนกันที่
ใช่เสื้อแขนกุด
โอ้ย
บ้านเต๋ซึ่งหลังจากที่ดูหยงเจี้ยนเนี่ยเต๋และโอเอ๋วเนี่ยมี
มึงอันนี้คือแบบ
โอ
ความรู้สึกหวั่นไหวกั้นเกิดขึ้นพออยู่ในห้องกัน2 คนเนี่ยครับทำให้
ยฉากเนี้ย ฉากที่ เป็นตาบาปลูกมึงอะเบส
ที่จริงเกิดความรู้สึกทางเพศต่อกัน
มึง อืมคือแบบทิ้งน้องไม่ได้
ทำให้เกิดการสัมผัสร่างกายกันเกิดความเย้ายวนกันแต่ว่าสุดท้ายอ่ะ
เกิดเขามาเย้ายวนตัวกู
พอถึง ช็อตหนึ่งที่ตัวเต๋เองอ่ะกำลังจะที่จะมาจับหน้าอกของโอเอ๋วทำให้รู้ว่าหน้าอกโอเอ๋วเป็นหน้าอกของผู้ชายทำให้ตัวเต๋เองรู้สึกตกใจแล้วก็ผละโอเอ๋วออกมาซึ่งตัวโอเอ๋วก็จะรู้สึก
โอ้ย
ต้องใช้คำว่าผล่ามึง
fail มาก กับสิ่งที่เกิดขึ้น
ภาษานิยายมากลูก
พอเช้าต่อมาเต๋มาเจอโอเอ๋วก็เหมือนพยายามทำเหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นทำตัวเป็นปกติซึ่งจริงๆเหมือนทั้งคู่ก็รู้แก่ใจว่ามันไม่ปกติอะไรเงี้ย
อืม นิสัยไม่ดี
แล้วเหมือนก็วันนั้นก็เป็นวันที่เหมือนโกหุ้นกลับมาพอดีอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนกับว่าพาโนโซมิซึ่งเป็นแฟนของโกหุ้นซึ่งเป็นคนญี่ปุ่นเนี่ยกลับ
ใช่
โอ้ยโกหุน
มาเปิดตัวกับที่บ้านอะไรเงี้ยแล้วเหมือน
โน
คิดถึง
ตัวมะเอง
ซุมิซัง
ก็คือดูชอบแล้วเหมือนกับว่าดูภูมิใจมันยิ่งทำให้เต๋มันก็ว่าอึดอัดที่เหมือนกับว่าตัวเองกำลังชอบผู้ชายอยู่ในตอนนี้อะไรเงี้ยพอไปเจอ
อยากกินหมี่ฮกเกี้ยนว่ะหิวอ่ะ
แต่มันจืดๆอะมึง
ตาลอะไรเงี้ยก็เหมือนก็พยายามจะทำตัวให้มันแบบ เหมือนเดิมอะไรเงี้ยซึ่งจริงตาลก็คือสัมผัสได้ว่าเต๋ไม่เหมือนเดิมตัวเต๋เองก็เลยเหมือนกับว่าโดนตาลเนี่ยตีตัวออกห่างเหมือนกันพอหลังจากนั้นพอเหมือนกับว่าเต๋กับโอเอ๋วเนี่ยก็เลยห่างกันมันเลยทำให้ตัวเต๋เองก็ว้าวุ่นแล้วเหมือนกับว่าคิดถึงโอเอ๋วแหละทำให้
จี้สุยไม่ได้ผัดให้มึงกินไงมึงต้องกินของร้านจี้สุยอาจจะอร่อย โอ้ยพี่พี มึงใครก็ได้เอาผ้าห่มมาคลุม ขาลูกกูสิ
อืม
เต๋เหมือนทำสมุดติวขึ้นมาเล่มหนึ่งแล้วก็เอาไปให้เสร็จปุ๊บก็เจอโอเอ๋
ขี่เนี่ยอีเสื้อตัวเนี้ยอีเสื้อ
อืมเห็นไหม
วพอดี
ฟ้าตัวเนี้ย
ซึ่งหลังจากที่ทั้งคู่ได้แสดงความ
ว่า มึง
เนี่ยอีเสื้อสองตัว
รักกันที่ใต้บันไดใช่ไหม
โอ้ย
เนี้ยเลิกใส่
ครับตัวโอเอ๋วเองก็เลยชวนเต๋
บ้าบาเวอร์
ไปเล่นน้ำก็ลอยตัวบนน้ำแล้วพอตัวโอเอ๋วดึงเต๋ลงไปใต้น้ำก็
พาสองอ่ะ เตะลอยตัวในสระว่ายน้ำคนเดียวนะมึง
เป็นยังไงก็อยากให้ทุกคนติดตามนะครับโอเอ๋วเลยถามถึงความชัดเจนในความสัมพันธ์นี้ซึ่งตัวเต๋เองเขาบอกกลับมาว่า
เนาะ
เดี๋ยวเขาก็คงเลิกชอบทำให้ตัวโอเอ๋วรับไม่ได้กับสิ่งที่เต๋บอกโอเอ๋วก็เลยบอกกับเต๋กลับไปว่า
กูก็รับไม่ได้มึง
มึงอันเนี้ยคือแบบ
งั้นเราก็เลิกกันตั้งแต่วันนี้เลยคือเลิกเป็นเพื่อนกันแล้วก็ไม่ต้องมายุ่งกันอีกซึ่งหลังจาก เหตุการณ์นี้ใช่ไหมครับ
ใช่
ตัวโอเอ๋วเลยรู้สึกว่าการที่เต๋ไม่ชอบเขาเนี่ยเป็นเพราะว่าตัวตนของตัวโอเอ๋วเองหรือเปล่าเลยไปแอบขโมยเสื้อชั้นแบบชุดชั้นใน
ชุด
ไอ้
ของแม่
ชั้นในของ
เหี้ย
มาใส่
แม่
อันเนี้ย
แล้วก็ถ่ายลง Instagram โอเอ๋วก็ได้มองตัวเองในกระจกแล้วก็รู้สึกว่า
ตอนที่ลั่นอ่ะตอนไม่ได้ลั่นอ่ะตอนที่โพสต์อ่ะ
สุดท้ายการที่เราใส่ชุดชั้นในมันก็ไม่ใช่สิ่งที่เราอยากจะเป็นจริงๆโอเอ๋วเลยรีบถอดชุดชั้นในของแม่ออกแล้วก็รีบลบรูปใน
ตั้งใจ
Instagram ครับแล้วก็ยิ่งรู้สึก fail กว่าเดิมพอรู้สึกว่า
เหมือนสับสนและหาคำตอบไม่ได้อะไรเงี้ย
ใช่สับสนกับแล้วหาคำตอบให้ตัวเองไม่ได้ว่าที่จริงเราชอบอะไรกันแน่แล้วสิ่งที่เขาชอบเราคืออะไรกันแน่
ส่วนด้านเต๋เองเนี่ยตัวเต๋ก็เหมือนกับว่ากลับมาแล้วก็ไปหาตาลอยากจะให้ตาลบอกรักกลับมาเพื่อที่จะเช็คความ
ก็สงสารตาล
บอกกูหน่อยดิมึงบอกรักกูหน่อยดิ
รู้สึกของตัวเองว่าตอนนี้เรายังกลับไปรักตาลได้อยู่ไหมแล้วสุดท้ายพอเหมือนตาลบอกรักเต๋อะไรเงี้ยแต่เหมือนกับว่ามันไม่ได้ช่วยอะไรเต๋เลยเพราะเหมือนกับว่าเต๋ไม่ได้รู้สึกอะไรกับตาลแล้วอะไรเงี้ยครับ
คือเขาไม่ใช่เครื่องมือมาพิสูจน์ให้มึงรู้ใจตัวเองเว้ย
หลังจากเหตุการณ์นั้นนะครับก็ทำให้ตัวโอเอ๋วอะรู้สึกี
ค่ะ คนด
พังมากรู้สึกเสียใจมากกับการโดนหักอกครั้งนี้ทำให้ตัวโอเอ๋วอะไม่มีกระจิตกระใจที่จะสอบ
พูดได้น่ารักโอ้ยมองอะไรขนาดนั้นนะ
admission แล้วโหเรายูโรก็เลยขอให้เต๋อะติดต่อโอเอ๋วกลับมาได้ไหมซึ่งพอตัวเต๋เองรู้เรื่องนี้ก็รู้สึกตกใจแล้ว
เนี่ยโคตรโกรธอะกูโคตรโกรธเพื่อนเลย เป็น
กูโกรธ
ก็เสียใจมาก
อะไร
จริง
สิ่งต่อไปที่มันเล่าก็จะเป็นเหมือนเต๋
มาบอกอะไรตอนนั้น
เข้ามาที่กรุงเทพเพื่อที่จะมายืนยันสิทธิ์เต๋ก็เลยเหมือนตัดสินใจวุบว่าเสียสละสิทธิ์รับตรงนี้ให้โอเอ๋วได้เข้ามาเรียนแทนและเต๋ก็คือกลับไปสอบแอดมิชชั่นใหม่
มึงบอกตอนอื่นได้ไหม กูโมโห
ตัวเอ๋วก็จะรู้สึกสงสัยว่าใครเป็นคนสละสิทธิ์ให้กันแน่ซึ่งเขาก็เลยไปคิดถึงเต๋ ว่าเต๋อาจจะสละสิทธิ์ให้เขาหรือเปล่าทำให้ตัวเอ๋วตัดสินใจโทรหาตาลตาลน่ะก็เลยบุกไปที่บ้านของเต๋เพื่อไปหาความจริงว่าเต๋เป็นคนสละสิทธิ์ให้โอเอ๋วจริงไหม
ก็สงสารตาลอะแม่งเลย
สงสารตาลจริง
ซึ่งพอรับรู้ว่า
ตาลจะมาไหมนะ part สอง
มันคือเรื่องจริงตาลก็เลยรู้สึกเสียใจมากที่ตัวเต๋เองอ่ะเขาไม่รักตัวเองเลยแล้วเขาเอาความฝันของเขาอ่ะ
เออ
ไปแลกให้คนอื่น
มันก็เลยเหมือน
จริง
มองว่าถ้ามันมีซีนใน part สอง
นำมาสู่การทะเลาะของ
ตอนเนี้ยคือแบบ
ที่แบบ
เต๋กับตาลแล้วก็เป็นเต๋กับม้าต่อแต่เหมือนกับว่าเหตุการณ์มันมาพลิกผันตรงที่
เขากลับภูเก็ตอะ จะเป็นแบบ โอเอ๋วเจอตาลไหม
ตัวเต๋กับโอเอ๋วเนี่ยก็เกิดมามีเหมือนสงคราม
ไอ้เหี้ย
Instagram กันอีกเหมือนกับว่ามีการเหมือน
ไม่รู้
พูดจาเสียดสีกันผ่าน Instagram อะไรเงี้ยด่ากันไปด่ากันมาสุดท้ายมันจบที่ตัวโอเอ๋วเนี่ย พิมพ์ลงมาใน Instagram ว่าไม่เอาสิทธิ์แล้วก็เหมือนไปเจอกันสอบที่ admission อะไรเงี้ยแล้วเหมือนพอเต๋รู้ว่าโอเอ๋วแบบ
มึงช็อตนี้คือแบบ
สละสิทธิ์ ที่เต๋มอบให้ไปแล้วอะไรเงี้ยเหมือนมันพังไปหมดตัวเต๋เองเลยเหมือนโมโหมากแล้วเหมือนกับว่าตั้งใจว่าจะกลับมาเอาชนะใน part ของความฝันที่ว่าจะกลับไปตั้งใจอ่านหนังสือสอบ
จริง
admission ให้ได้อะไรเงี้ยแล้วเหมือนพอหยิบหนังสือเปิดออกมาเหมือนกับว่า หนังสือแบบ
แล้วดูเปิดหนังสือมา
ไม่เหลืออะไรแล้วเพราะว่าถูกตัดเอาไปทำหนังสือติวสำนวนให้โอเอ๋วตั้งแต่ตอนต้น
เห็นไหมล่ะ
EP ไปหมดแล้ว
แต่มันก็เป็นซีนที่แบบถามว่าสงสารเต๋ไหมกูสงสารนะแต่กูก็
จะตัดภาพมาอีกทีคือที่ โรงเรียนกวดวิชาฟูหนันเราซือซึ่งจะเป็นการปิดคอร์สเรียนและมันจะมีกิจกรรมให้ทุกคนมาอวยพรกันเองสำหรับการสอบ admission ครั้งนี้ทำให้ตัวบาสเนี่ยมา
ความรู้สึกเจ็บปวดที่ลูกกูได้รับใน part นั้นกูรู้สึกว่ามันแบบ
กูว่าในเต๋มันก็แบบเจ็บปวดในตัวเองมากพออยู่แล้วอะมึง
สารภาพว่าเขาชอบโอเอ๋วมาตลอด
ตัวเต๋เองอ่ะกลับมาสะท้อนกับตัวเองว่าในวันนั้นที่โอเอ๋วมาบอกรักตัวเต๋เองไม่กล้าที่จะรับรักโอเอ๋วในวันนั้นและสุดท้ายมันเลยทำให้เหมือนเรากำลังจะเสียเข้าไปแล้วจริงๆอะไรเงี้ยพอมาถึงวันสอบ
เสียเข้าไป
admission อะไรเงี้ยตัวเต๋เองเหมือนอดไม่ได้ครับที่จะเหมือนกับว่าเดินไปเจอโอเอ๋วแล้วก็เหมือนไปถามว่า
คือพังสัตว์อะ
ตอนนี้แบบโอเอ๋วกับบาสแบบไปถึงไหนกันแล้วอะไรเงี้ยเหมือนโอเอ๋วก็จะตอบว่า
ไม่ควรเลือกเดินเข้าไปคุยกับเขาแบบหรือแบบถามเขาเรื่องบาสเลยอะ
มันก็นานนานประมาณนึงแล้วอ่ะ
วันเนี้ย
อืม
เขาเลยเหมือนกับว่า
ที่สอบแล้วร้องไห้คือกูแบบ
เลยลองคุยกับบาสดูอะไรเงี้ยแล้วเหมือนพอสุดท้ายตัวเต๋เองที่ได้ยินสิ่งนั้นแล้วอ่ะเลยกลายเป็นว่าแบบทุกอย่างมันพังทลายอะไรเงี้ยไม่มีสติกับการสอบไปเลยอะไรเงี้ยจนสุดท้ายเหมือนอาจารย์ก็มาเรียกให้กลับเข้าไปสอบอะไรเงี้ยกว่าเต๋จะตั้งสติได้กลับมาโฟกัสกับการสอบอะไรเงี้ยมันเหมือนกับว่าเวลามันไม่ทันแล้วพอกลับมาบ้านก็เลยกลายว่าว้าวุ่นอยู่ที่บ้านแล้วโกก็คือเดินมาเห็นพอดีอะไรเงี้ย
ทำข้อสอบไม่ทันอะ
ไอ้เชี่ยช็อตนี้คือ
ก็เหมือนเดินเข้ามา
กู
กูแบบ
คุยอะไรเงี้ยมันเหมือนเป็นการ
พังแบบพังพินาศ
ทำให้ทุกๆอย่างที่เหมือน มันอัดอั้นอยู่ในตัวเต๋เหมือนมันพรั่งพรูออกมา
พี่นาเอ้ยพี่นาอะไรล่ะพี่นัทเล่น
พี่
เล่าให้ฟัง
ดี
นัท
ว่าเหมือนกับว่า
มากอะ
จริงๆแล้วแบบ เต๋ชอบโอเอ๋ว
เล่นดีมากอะมึง
เต๋ แบบชอบผู้ชาย
ผ่านเวลานั้นไปสักพักผลประกาศก็ออกแล้วซึ่งตัวโอเอ๋วเนี่ยก็
อยากได้พี่ชายแบบนี้
อืม
ติดอันดับหนึ่งอย่างที่ตัวเองหวังไว้แต่ว่าตัดภาพมาที่เต๋เนี่ยเต๋อะ
กูอยากมีพี่ชายมาโดยตลอด
ไม่ได้ติดอันดับหนึ่งที่อนันตศาสตร์ไปติดอันดับ2แทนทำให้เต๋
ราชยานันท์
รู้สึกผิดหวังแล้วก็เสียใจมากตัวโอเอ๋วอะรู้สึกว่าเป็นห่วงเต๋มากว่าเต๋จะรู้สึกยังไงหรือว่าผิดหวังมากขนาดไหนทำให้ตัวบาสอะพาโอเอ๋วไปหาเต๋ที่หน้าบ้าน
โอ้ยคืนนั้นอะมึงกูอยากกอดบาสอะ
แต่ว่าตัวโอเอ๋วไม่กล้าเข้าไปในบ้านหลังจากเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นทำให้ตัวโอเอ๋วรู้ตัวว่าจริงๆแล้วอะเขายังคงรักเต๋อยู่ตลอด
อืม สงสาร
คือนิสัยบาส
เลย
ของฝั่งเต๋ก็คือเหมือนพอรู้ตัวว่า
คือนิสัยของแบบผาลองไทยอะ
สอบไม่ติดนิเทศศาสตร์ก็คือจะพังมากอะไรเงี้ยแล้วก็จะมี
พันห้องเกาหลีด้วยมึง
เออกำลังจะพูดเลย
ตาลมาปลอบแล้วก็เคลียร์ใจกัน
โอ้ยมึงอย่าใช้คำว่าเคลียร์เลยเต๋มึงเคลียร์คนเดียวตาลคือ
ตัดกลับมานะครับก็จะเป็นซีนที่ตัวโอเอ๋วเองอ่ะ จะเริ่มวิ่งแก้บนแล้ว
ในขณะที่โอเอ๋ววิ่งอะไรเงี้ยเหมือนเต๋ก็เข้ามาเซอร์ไพรส์มาทำตามสัญญาที่เคยสัญญากันไว้ว่าเราจะวิ่งไปที่ปลายแหลมพรหมเทพด้วยกันในวันที่เหมือนโอเอ๋วสอบติดอะไรเงี้ยเต๋กับโอเอ๋วเนี่ย
กูโกรธหนักกว่าเดิมอีกนะอีดอก มีหน้าเอามะพร้าวใส่กระเป๋าลูกกู 3ลูกหนักชิบหาย
ก็มาถึงปลายแหลมพรหมเทพทันก่อนพระอาทิตย์ตกดินจริงๆทั้งสองคนก็เหมือนกับว่า
ปีศาจคิดได้ยังไง
ดื่มด่ำกับบรรยากาศของพระอาทิตย์ที่กำลังจะ
แล้วซีนจบสวยมา ก
ตกดินพอทั้งสองคนแบบ รู้สึกว่า
โอ้ยพี่พีลูกเอ้ย
วันนี้มันเป็นวันสุดท้ายแล้วอะไรเงี้ยเลยเหมือนกับว่าพูดความในใจของทั้งสองคนออกมาพอโอเอ๋วบอกว่าถ้าเกิดว่า ให้เต๋เป็นอะไรก็ได้อะไรเงี้ยถ้างั้นแบบขอเป็นแฟนได้ไหม
อะไรก็ได้อืม
แล้วเหมือน พอ
โอ้ย
จบจากคำขอเป็นแฟนแล้วเนาะเป็นโอเอ๋วเข้าไปกอดเต๋เป็นคำตอบรับแทนการบอก แล้วก็เป็นบรรยากาศของพระอาทิตย์ตกดิน
ก็สำหรับเรื่องย่อที่เราเล่ามามันก็เป็นการ recap part 1ทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นนะครับผม
สำหรับคนที่ดู recap เสร็จแล้วนะครับเรารู้สึกว่าอยากจะรู้แล้วว่าความสัมพันธ์ของตัวละครเต๋โอเอ๋วเนี่ยมันพัฒนากันยังไงในรูปแบบของแฟนก็อยากให้ทุกคนนะครับมาติดตามต่อกันที่แปลรักฉันด้วยใจเธอ
น่ารักจังเลย
part 2นะครับ IPromisedYouTheMoon ซึ่งตอนแรกที่
ขนลุกเลยกู
on นะครับจะเป็นวันพฤหัสที่ 27 พฤษภาคม 2 ทุ่มตรงบน LINE TV เท่านั้นครับแล้วก็สามารถดู EP ถัดไปได้ทุกวันพฤหัสนะครับ 2 ทุ่มตรงบน LINE TV เท่านั้นครับ
อย่าลืมไปดูกันนะครับ
มึง มึงลูกกูตัวแค่นี้
อืมพี่กิน
ไขว่ห้องไขว่ห้างใดๆเฮ้ยมึงร้องไห้อีกแล้ววะ
โอ้ย เบสสงสารลูกสงสารลูกสงสารลูก
เป็นอะไร
คือเหมือนแบบ part หนึ่งมันจบแบบอิ่มใจไปแล้วว่ามันอิ่มใจมากๆแล้วว่าสงสัยคืนนี้แหละกูห้า
อืม
part อะ
คือไอซีนที่เปิดหนังสืออ่ะกูจำได้ว่าเป็นซีนที่กูกับเบสทะเลาะกันหนักมาก
ทำไม
เพราะว่า
ไปย้อนดูได้ที่ React EP 4นะคะ
ไอเบสอ่ะ
ไอ้เหี้ย
คือเหมือนมันก็เข้าใจในฝั่งลูกแล้วก็รู้สึกแบบสงสารลูกมันใช่ไหมแต่ในฝั่งกูอะถามว่ากูอะ get ไหมก็บอกแล้วว่ากูอะ get เต๋สิ่งที่เขาต้องการจะสื่อเว้ยแต่บอกแล้วว่าความเสียใจของเต๋ทั้งหมดอะมันไม่สามารถลบล้างสิ่งที่แบบเขาแบบทำร้ายลูกกูได้เหมือนกันไง
แต่อันนี้กูแอบเห็นต่างนิดนึง
อ่า
คือในมุมของเส้นเรื่องนะในมุมของตัวละครนะไม่เกี่ยวกับตัวจริงอะคือกูแค่รู้สึกว่าการที่เต๋มันทำแบบนั้นอะมันต้องการที่จะบอกอะไรหรือเปล่าอย่างเช่นมันต้องการที่จะบอกว่าเอ้ยจริงๆแล้วกูแบบรักมึงมากนะเพื่อแบบพร้อมที่จะเอาอนาคตกูเนี้ยให้มึงได้เลยอะไรเงี้ยแล้วเดี๋ยวกูไปสอบใหม่เอาก็ได้ใดๆเงี้ยแต่พอมาถึงในช็อตที่แบบให้แล้วไม่เอา
อืม อืม
กูก็แอบมีความรู้สึกว่าก็เข้าใจโอเอ๋วในมุมที่แบบว่าแล้วกูไม่ต้องพยายามอะไรเลยเหรอนึกออกปะอยู่ๆมึงก็จะมาให้แล้วกูก็แบบมึงทำกูเสียใจแล้วมึงจะให้กูอะไปรับสิ่งที่คนที่ทำให้เราเสียใจอะให้เราอะ
มึงกำลังจะพูดว่ามันเป็นทิฐิเว้ย
นึกออกปะ เออคือกูแค่รู้สึกว่าต่างคนต่าง
มีอีโก้และทิฐิ
ใช่ใช่ทางที่จริงๆแล้วเรื่องนี้มันจะง่ายมากถ้าเกิดว่ามึงไม่ได้ทะเลาะกัน
เขาคุยกัน
คุยกัน
มาก่อนและคุยกัน
ถ้ามึงคุยกัน
ใช่อย่างเงี้ยแต่คือตอนที่มึงพูดว่าเดี๋ยวมึงก็เลิกชอบตอนที่มึงพูดว่าคนจะมองยังไงที่อะไรต่างๆอันเนี้ยน้องก็สุดแสนจะเจ็บปวดแต่พอสุดท้ายแล้วอะคำว่าอนาคตกับคำว่าความสัมพันธ์อะมันไม่ได้อยู่ในก้อนเดียวกันอะที่กูคิดนะมึงไม่ควรเอาอนาคตมึงอะมาแลกกับความสัมพันธ์
อืม มาเล่นในเกมอ่ะ
นึกออกปะเออคือมึงไม่ควรทำแบบนี้สุดท้ายคือมึงเสียใจใช่กู
น้องเด็กมึง
ใช่น้องเด็ก
เสียใจเอ้ยเสียใจไหมกูเสียใจด้วยที่การที่มึงทำแบบนี้เหมือนกูเป็นตาลอะ
มึงไปตายเออ
เออคือแบบ
อืม
ทำไมมึงถึงทำเพื่อคนคนหนึ่งโดยที่เอาอนาคตตัวเองเข้าไปแลกไงแล้วสุดท้ายมึงเห็นไหมอะเขาไม่เอา
ไม่คือถ้าแบบมึงพูดอย่างเงี้ยมันคือมุมของคนที่เป็นห่วงตัว
กลัว
คนข้างนอกที่มอง
เตะไง ใช่ใช่แต่ถ้าสมมติว่าคนคนนั้นแบบมีความสัมพันธ์กับโอเอ๋วด้วยอ่ะมันก็จะไม่ได้มองว่าแบบ
อืม
อืม
เป็นห่วงแค่เตะ100%เข้าใจป่ะเหมือนเพื่อนอย่างเงี้ย
อืม
ที่มาพูดกับเต๋เพราะว่าเขาเป็นห่วงโอเอ๋วเพราะโอเอ๋วพูดว่ากูจะไม่สอบแล้วมันก็เลยเป็นการไปกดดันตัวเต๋ว่า
อืม อืม
กูต้องทำแบบ
กูโกรธมากเลยอ่ะเฮีย
เหมือนมันคือสิ่งสุดท้ายที่แบบกูจะทำได้ก็ทำยังไงอะก็มันไม่สอบแล้วอะแต่กูอยากให้มันติดอะกูทำได้แค่เนี้ยกูมีสิ่งเนี้ยที่กูจะทำได้แล้วเป็นการบีบบังคับให้มันได้ให้มันเรียนอะมึงกู
อืม อืม
กูโกรธโหมเราอยู่ลกมาก
ว่าอารมณ์ชั่ววูบด้วย
คือตอนที่กูดูอ่ะกูไม่ได้คิดว่าไอเดอะแก๊งนั้นอ่ะไปพูดให้เต๋สละสิทธิ์
โทษโทษ
ไม่คือมันไม่ได้พูดให้เตะสละสิทธิ์เว้ยแต่เวลา
ไม่เขาไม่คิดอย่างนั้นหรอกอืม
เออแต่ด้วยจังหวะ
ทำไมมึงต้องไปพูดตอน
timing แม่
นั้นอ่ะ
นั้นใช่
งเฮีย
ใช่
อืม
กูคือแบบมึงรอเต๋กลับมาจากยืนยันสิทธิ์ก่อนค่อยบอกไม่ได้หรอ
จังหวะนั้นอ่ะ มึงรอก่อนได้ไหมเออ
ใช่
เพราะว่าต่อให้มึงพูดกับ่เต๋ตอนเนี้ยเต๋ก็ต้องไปสนามบินเต๋ยังไปหาโอเอ๋วไม่ได้
ใช ใช่
คือกูเลยแบบโมโห
ไม่แต่คือสุดท้ายอ่ะมันก็แบบโทรปะไอโอเอ๋วไม่รับมันโทรในเครื่องบิน
โมโหแล้วความ
ไม่ปะ
อ่ะบนเครื่องบินอ่ะมันโทรไม่ใช่หรอมึงมันโทรบนเครื่องบินแอร์
ไม่ใช่ ไม่ใช่
เนี่ยนะ
เอเชียอีดอกกูจำได้
จริงเหรอกูต้องไปดู
เหมือน
เออมัน
อีกรอบแล้วเนี่ย
คุณว่าโทร
โทร มันโทรบนเครื่องบินก่อนแบบกำลังแบบช็อตที่มันกำลังนั่งเครื่องไปอ่ะหรือก่อนเครื่องขึ้นหรือใดๆอะมันโทรหาแล้วโอเอ๋วไม่รับกูก็เลยคิดว่ามันคงแบบ
มันเด็กมึง
อืม
เออน้องมันเด็กอ่ะ
มันยังไม่ได้คิดหรอก
แล้วมันกระทันหันมากเกินไปจริงๆอ่ะมึงท
ด้วี่ยกูว่ามันกระทันหันแล้วแบบเขา
แบบ มาแบบจังหวะนั้นเลยแล้วแบบ
ต้องตัดสินใจ
กูทำไง
กระทันหัน
เลย
ดีวะทำไงดีวะทำไงดีวะ
แค่ห้านาทีมึง กระทันหันแค่5 นาทีก่อนที่
คือไม่
ไม่ไม่เว้ยหมาย
จะเซ็น
ได้คิดว่าโอเอ๋วจะไม่ติด
ถึงว่า
admission หรอก นึกออกปะเพียงแต่จังหวะนั้นมันแบบก็เขา
อืม
มันพูดว่ามันจะไม่สอบเลยอ่ะ
จะไม่สอบแล้วอ่ะ
อืม
เออก็เขาจะไม่สอบแล้วอ่ะคือแล้วกู
เก็ต
ไม่ว่า
ทำยังไงได้บ้างวะ
กระทันหันอ่ะมันไม่ได้กระทันหันแค่5 นาทีนั้นเว้ยคำว่ากระทันหันคือเขาไม่มีเวลาที่จะไปคุยกับโอเอ๋วก่อนที่จะตัดสินใจด้วยซ้ำอย่างเงี้ยแบบกูไม่รู้ว่าคิดยังไง
ไปหาอืม ไอ้เหี้ยถ้าเรียกคุยกันก่อนอ่ะ
มันอาจจะไม่เป็นแบบนี้เว้ยแต่แบบ timing อะ timing มันไม่ได้
ไอ้เหี้ย
เหี้ยมากเหี้ยจังหวะนั้นเหี้ยที่สุดเลย
ขัดใจขัดใจสัสๆอืม
กูบอกเลย
ก็แต่ว่าเราคิดว่าการ recap อันเนี้ยแม่งมันไม่ได้ recap เฉพาะว่าเนื้อเรื่องดำเนินมาแบบมีอะไร1 2 3 4นะแต่พอเป็นน้องที่เป็นคนเล่นเป็นตัวละครนั้นเป็นคนเล่าอ่ะเขาเล่าใน part ของการแบบอธิบายเหตุผลของตัวละครในแต่ละ scene ใช่ที่วันนั้น
ความรู้สึกใช่อืม
อืม
เราแบบอาจจะเคยสงสัยอาจจะเคยตั้งคำถามว่าทำไมอ่ะแต่เขาบอกหมดอยู่นะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ว่าเพราะอะไรเขาถึง
เออเขาก็พูด
อืม
ทำอ่ะเมื่อกี้ตอนเขาเล่นอ่ะ
ว่าเออสับสนนู่นนี่อืม
ใช่
อืม
แบบ
ก็โอเค
ก็ดีนะทำให้เราแบบเข้าใจตัวละครมากขึ้นนะแต่จากที่บอกว่าเข้าใจไม่ได้แปลว่าไม่โกรธ
แล้วเหมือนแบบซีนเปิดหนังสือก็แบบ
เหี้ย โอ้ยกูแบบอืม
เดี๋ยว part สองเดี๋ยวมึงโดนกูเข้าใจไม่ได้แปลว่ากูไม่โกรธเดี๋ยวมึงเจอกู
กูมีภูมิต้านทานแบบแรงมากเพราะว่าความรักที่กูมีให้ลูกมันเยอะเกินกว่าที่กูจะรู้สึกผิดให้มึงอะนะ
โอ้แรง
กูลำเอียง
ไม่รู้กูจะดูในมุมของคนที่เป็นคนดูซีรีส์แล้วกัน
กูรอดูนะถ้ามึงด่าลูกกูนะมึงเจอกูนะอีอุ๋ม
อ้าวก็มันในเรื่องมันน่าด่าจริงๆอ่ะมึงประสาทแดก
กูก็ดูซีรีส์ในมุมมองของคนที่ดูตัวละครเป็นซีรีส์เว้ยตัวละครในนั้นก็คือโอเอ๋วกูไม่ได้มองว่าตัวละครนั้นคือพีพีเข้าใจปะแต่คือกูอ่ะ
ก็ใช่ไงกูมองว่าน้องเต๋ก็คือน้องเต๋ไง
เป็นทั้ง กูเป็นทั้งแม่พีพีแล้วกูเป็นทั้งแม่โอเอ๋วเข้าใจปะ
กูก็เป็นทั้งแม่น้องเต๋เป็นทั้งแม่น้องกินมึงทำไมมึงจะทำไม
มึงร้องไห้เหรอ
กูก็ไม่ทำไมกับมึงร้องไห้ on air วันพฤหัส 2 ทุ่มทาง LINE TV เท่านั้นนะคะวันที่27แล้วก็
ดมอย่าดมเลยอีเวน
documentary อย่าลืมดูแล้วก็อย่าลืมมาดู react ช่องเราด้วยเพราะว่าเราทำทั้ง
เหล่านี้
เราทำ
ซีรีส์เต็มแล้วก็ documentary ด้วยเราอยากดู documentary มากเลยอะเพราะว่าอย่าง part หนึ่งเนี่ยเราชอบคอนเทนต์
ใช่
documentary มากดียิ่งดู documentary ก็คือยิ่งอิน
มันเหมือนแบบ
แต่ด็อกเราจะออนช้าหน่อยเนาะเพราะว่าเราจะได้ถ่าย
พูดในมุมของ
สัปดาห์หน้า
แต่เขาก็หอมคืนแล้วนะ
ดูเลย มาอยู่ที่กรุงเทพจะยังไง
ไม่ติดนะ
อยู่ที่กรุงเทพอ่ะ
เอออยู่ที่กรุงเทพคงจะแบบบรรยากาศมันแบบ
ไม่ต้องรอแม่ไปพังงาแล้วนะ
ดมยาดม
บ้า
ไม่
ว่าไป
แต่แบบกูรอดูซีนที่แบบว่าโอเอ๋วเมาที่แบบเคยมานอนอยู่บนโซฟาแล้วคือเตะนอนพื้นนะจ๊ะสาว
เออ
กูแบบ
แล้วนอนยิ้มนางนอนยิ้ม
นางนอนพื้นแล้วนางนอนยิ้ม
เขาคุยรายการ
เมาแล้วแบบ
อีโบบอกว่าอะไรโบบอกว่าอะไร
อยู่ไม่เป็นเลยอีห่าเตะ
เห็นลูกกูนอนพื้น
นอนทำไมหรอพื้นนะมึงอะ ถ้ากูเป็นโอเอ๋วนะกูเมาจริงกูเมาจริงหรือไม่เมาจริงกูก็แบบขัดใจเว้ย
กูลงพื้น
อืม
อุ้ย
อุ๊ย เหี้ยแรงอ่ะอีโบดมยาดมแล้ว
นะครับน้องเด็กน้องเด็ก
กูกลัวใจมากเลยกูกลัวว่า part 2อีเตะจะคลั่งรักไม่ไหวอ่ะ
เออ
เขินอีสัส
รอเลย
มันเลยเป็นที่มาของดูอย่างนี้กลัวกลัว
วิ
กูลุ้นอ่ะมึงกูจะต้องเขินแน่แต่ละคนคืออยู่อย่างเงี้ย
เหมือนเวลามึงดูหนังผีอ่ะแล้วแบบไม่อยากดูแต่แง้มตา
อยู่อย่างเงี้ย
ดูอยู่นะคะ
ไม่อยากเห็นเลย
นี่คือกูฝากผลงานน้องไปแล้วด้วยนะเราก็ยังคุยกันไม่จบไม่สิ้นสักทีก็เป็นว่าฝากช่อง
เออว่ะ
ขอโทษนะ
เราด้วยนะคะทุกคนกับช่อง
อืม
Puenrak ค่ะติดตาม reaction แล้วก็คอนเทนต์อื่นๆถ้าเราได้ทำลงนะคะทุกคน เอาเป็นว่า ไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไม่นะ
ถ้าอยากให้อุ๋มอิ่มถ่าย react กับเราก็กดดันนางไปนะคะ
กดดันอีกแล้วจ้าแม่
คอมเมนต์มาค่ะคอมเมนต์มาเลย
น่ารักจังเลยค่ะอยากเห็นพี่อุ๋มอิ่มอีก
สวยจังเลยค่ะพี่อุ๋มอิ๋ม
ตายแล้วอุ๋มอิ่มที่เราแบบนินทาให้ในช่องบ่อยเหมือนกันนะ
มึงนินทาอะไรกูเนี่ย
ไม่รู้ตัวหรอกเพราะไม่ดู react เพื่อน